ทักทายพี่น้องแฟนคลับ FC ของแฟนเพจหมอลำใจเกินร้อยนะครับ เมื่อนี้คณะหมอลำใจเกินร้อยเฮา ปักหลักทำการแสดงอยู่ วัดโพชัยบ้านเดือนะครับ ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีกลับมาหาพี่น้องชาวจังหวัดอุดรอีกหนึ่งคิวนะครับอีกหนึ่งคิวงานการแสดงมื้อนี้กับงานบุญมหากฐินหลังจากเมื่อคืนทำการแสดงอยู่มหาสารคาม การเดินทางในช่วงนี้ก็บ่ค่อยไกลปานใดครับทีมงานก็ได้พักผ่อนเต็มที่นะครับมีกำลังในการทำงานกสิ ยากแน่แต่บอยสิริชัยช่วงนี้เสียงแหบปกติก็แหบอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวนี้แหบก็เก่า ซ่อมไฟครับ พี่น้องไปเบื้องหน้าเวทีหรือเบื้องไลฟ์สด2-3 มื้อที่ผ่านมาบ่เห็นป้ายบอยสิริชัยนะครับวันนี้เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วครับมาซ่อมอยู่หน้างานเลยนะครับ เฮ็ดเองซ่อมเองครับ กับคนผู้เก่านี่แหละครับเป็นคนเฮ็ด <laughs> อาจารย์เช่าครับซ่อมเองเฮ็ดเองเลยเขาสั่งอุปกรณ์สั่งอะไรมาเอง
ครับผม
สั่งอุปกรณ์สั่งอะไรมาเอง เราก็มาสามารถประกอบอยู่หน้างานได้เลยนะครับ ป้ายไฟ LED ทั้งหมดของใจเกินร้อยนี่ฝีมืออาจารย์เช่าแม่นบ่ครับ
ก็ ทีมงานนำกันนะครับธเนศนะครับธเนศเป็นผู้ตัดให้
นะครับเฮาเฮ็ดกันเองนะครับ เดี๋ยวกำลังสิมีงานใหม่เข้ามา ปีหน้าเวทีอาจจะเป็น LED ทั้งหมดก็ได้เลยนะครับ บ่แน่บ่แน่ครับ นี่เป็นบรรยากาศภายในงานครับ พี่น้องเริ่มมาปู ศาสตร์นะครับจองสถานที่แล้ว นี่ครับ แม่เสียใจน้ำเด้อว่างานนี้นะข่าวเมื่อนั้นผมมาล่ำมาเหลื่อมพอดีแมันบอก
แม่เราชวนแม่ไปโล
อ๋อ
เราเลยมาเสียก่อนแล้วลมวันที่7เนาะ
เออ เราเป็นอย่างยังเสีย
ตื่นสามวันที่7แล้วปวดหัวหลาย
อืม
เราก็เลยพากันเอาปวดหัวอะไรบ่โตกันเจ็บ
บ่มีโรคประจำตัวบ่
หัว
เอาปวดหัวซื่อๆเนี่ย
อ้อ
เอา
ก็เลยเอิ้นรถอยู่1669มารับเอา
ครับ
กลับไปฮอดโรงพยาบาลแล้วก็ไปเอ็กซเรย์เบิ่งเพราะว่าเลือดออกตัวนี้เต็มเลย
เอา
มันแตก
เส้นเลือด
แตกเนาะ
เส้นเลือดในสมอง
จ้าแต่บางไทยถ้อยมันละพาบ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้แล้วส่วนแม่อยู่วันที่เก่ามันสิไปนำกูบ่นี่ไปเบิ่งบอยนี่ไปเบิ่งบอย
เออ ต้องว่าโอ้ยแบบ
พอเที่ยงวันที่เก่าแม่ก็เลยปล่อยแล้วแม่ยื้อไว้2 มื้อ
ครับ
แม่เลยปล่อยเศร้าบ่ให้ยา เลยปล่อยแล้วก็เลยไปตอนเที่ยง
<laughs> พี่ยุ้ยก็บ่เห็น <laughs> ครับ
บ่ยากกับแม่นี่ล่ะเดี๋ยวเปล่าไป ขอถ่ายรูปนะเดี๋ยวพาผมมาลูก เดี๋ยวถึงวันที่1สิจ้างไปเล่นให้เราเบิ่งอยู่ดอก
ว่าเสียดายคือทอดเราอยู่
จ้า น้ำแดงน้ำแดงเรื่อยๆเรื่อยๆสามคน มันมามันที่ตรงนี้ โอ้ยโทรศัพท์แม่ จับแบบเป็น
อันนี้เป็นพี่น้องเป็นขาประจำของหมอลำใจเกินร้อยเดี๋ยวผมเอาผมทายก็ได้เดี๋ยวส่งให้
ว่า
อันนี้เป็นแฟนพันธุ์แท้ของใจเกินร้อยนะครับตั้งแต่ปีแรกเลย
มันหาโยมแม่มาเด้อว่าซั่น
<laughs> นะครับมวลครับมาหาพี่น้อง อุดรธานีมารอบใดก็อบอุ่นทุกครั้งนะครับที่ได้มา นี่เป็นบรรยากาศภายในงานครับ วัดบันเดือ วัดโพชัยบันเดือผมมีความผูกพัน นับเทื่อบ่ได้แล้วที่ได้มีโอกาสมา ตั้งแต่ระเบียบวัฒนศิลป์นะครับระเบียบวัฒนศิลป์มาประจำการทุกปีนะครับจนมาใจเกินร้อยก็ได้มาประจำการทุกปีเลย นะครับ นี่ครับ <laughs> หากินพ่อกันอีกแล้วเนาะแม่ ช่วงนี้งานเป็นไงครับ
ไปน้ำเสียเรื่อย
ก็มีงานซุมืออยู่เป็นบ่อุดรเฮา
ๆแม่จะเดินตะน้ำไม่ได้เสียไปตะน้ำเสียบ่
ไปน้ำพี่เบิ้มอ๋อ กะใครอยู่ตัวทั้งอุดรเฮาคนเบิ่งหมอลำดี คนเบิ่งดีซื้อกินดี
จ้า
<laughs> เมื่อคืนแม่ได้ไปสามเผาบ่
แม่บ่ไป
มาแต่น้ำพี่เบิ้มเลย อ๋อขายดีๆนะครับ <laughs> นี่ครับ สวัสดีครับ ป้าด
แม่มาเรือแม่ก็มาเด้อ
เอา มาเรือแม่ก็ไป
ไป
<laughs>
หนูหนู
มาอุดรน่ะมวน
แม่นบ่
มาย่ำใดกับมวนย่ำนั้น
แต่ว่ามื้อนั้นแม่เบิ่งแค่6 ทุ่มกว่าคนมันยืนเต้ยค่ะโคตรแม่ก็เลยกลับ
เออแมนอยู่
ให้แม่ถ่ายรูปนำแม่ ให้ยืนยันให้ยืนยันหมู่ว่าแม่
เอากล้องแม่มา มาสนับสนุนจังสิล่ะ
มาโลดมาโลดเป็นนักร้องในดวงใจชื่อแม่บ่ได้ตีแม่ยังมาท้องกันเนี่ยเอา
<laughs>
มาลูกมามามาถ่ายรูป
มาถ่ายด้วยกันครับมา
มามา นั่นนั่นเร็วเร็ว
ยิ้มหน่อย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ให้แม่กอดจักเทียได้ลูกแม่อ่อนซ่อนหลาย
ขอบคุณนะ <laughs>
แม่อ่อนซ่อนหลายหลาย
แม่ได้มองนั่งใส่ได้มองนั่งใส่
แถวแถวนี่แหละลูกมาหลายคน
อ๋อ บ่ต้องไปนั่งหนาอะไรดอกเขาเต้น
ไปโชคดีนะลูกเด้อ
เออ สวัสดีครับเอามาถ่าย
เอาถ่ายรูปมา
อ๋อเดี๋ยวผม
เพิ่นอยากถ่ายของเพิ่น
แฟนคลับไหม แฟนคลับไหมแฟนคลับ
มากหลายได้นี่มากหมอลำเนี่ย
ดี
เอ้ยมากมือ
โอ้ยไงขึ้นมาสิบ่ได้เป็นพระเอกหมอลำซะบ่
เอา ลุงเบิ่มมันถามอยู่จะอยู่กับบอยหรือจะอยู่กับสาวน้อยลูกคนมา
<laughs> เป้าใหญ่เป้าใหญ่
อยู่ไหมอยู่กับบอยไหม
<laughs> แม่ขายหยัง
ไอ้ยามาซอยน้องไส้
อ๋อครับ
น้องไส้ขายนี่ไปน้ำหมอลำ
อ๋อ
อย่าว่างๆกับมาซอยเขา
ใครเนาะเขาได้เริ่มได้หากินแล้ว
จ้าจ้า
เนี่ยครับพี่น้องครับ ช่วงโควิดที่ผ่านมา ช่วงโควิดที่ผ่านมามันบ่แม่นแค่หมอลำตกงานนี่ครับองค์ประกอบของงานเนี่ยมันได้รับผลกระทบไปทั้งหมดเลยรวมถึงพ่อค้าแม่ค้านะครับคนในชุมชนร้านค้าร้านขายผู้จัดออร์แกไนซ์มันกระทบไปหมดนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีทุกคนเริ่มได้กลับขึ้นมาประกอบอาชีพของตัวเองแล้ว นะครับ แล้วก็พี่น้องอุดรธานีนี่ถือว่าเป็นบ้านของ บอยสิริชัยเป็นบ้านของหมอลำใจเกินร้อยก็ได้แจ้งเกิดให้ตั้งแต่ปีแรกงานในเขตจังหวัดอุดรธานีของหมอลำใจเกินร้อยแต่ละปีเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับไอ้ เป็นใดทั้งซองดาวในคณะใดปีนี้
โอ้ยยังบ่รู้เดี๋ยวจะได้โทรหาก่อน
อ๋อ ครับครับ แต่ละปีเนี่ยแต่ละรอบปีของหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยมาปักหลักทำการแสดงอยู่จังหวัดอุดรธานีบ่ต่ำกว่าปีละ30คิวครับ ก็เลยมีความผูกพัน ทุกอำเภอครับพี่น้อง ทุกอำเภอของจังหวัดอุดรธานีพี่น้องสังเกตเบิ่งติล่ะปกติคนอุดรจะเที่ยวเด็กแต่ว่าคันหมอลำใจเกินร้อยมานี่พี่น้องสิฟ้าวมาตั้งแต่หัวค่ำนะครับมาปูสาดรอไว้ มื้อนี้ก็เป็นงานเก็บบัตรนะครับบัตรการกุศลอีกมื้อนึงนะครับบัตรน่าสิประมาณ120 บาทนะครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้นะครับอากาศบ่ร้อนนะครับอากาศเย็นสบาย หน้าฝนผ่านไปแล้ว ก็รู้สึก สบายใจ <laughs> บ่ได้กังวล เดี๋ยวอีกประมาณอาทิตย์หน้านะครับเฮาสิมีฉากใหม่มา ฉากใหม่สิมาหมายถึงว่าฉากเก่ามันก็ยังสิคงตำแหน่งอยู่แต่ว่าสิมีมาเสริมให้มันดูมาตรฐานขึ้นดูสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ในส่วนของเวที เพราะว่าเบิ่งแล้วผมก็ มันก็คนก็ว่างามอยู่แต่ว่าผมมองเบิ่งผมก็ว่าบ่ทันได้คักใจปานใด นะครับเดี๋ยวสิมีมาเสริมอีก เนี่ยครับป้ายบอยสิริชัยได้กลับขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากบ่ได้ติดตั้งไป 4-5 มื้อเพราะว่าช่อช้างหายมื้อนั้นเดินทางจากบางปะกงมา เอียงก่อบางปะกงมาสารคามแม่นบ่พ่อ จากบางปะกงมาสารคามแม่นบ่ช่อช้างหาย
ครับผม
บัดนี้เฮ็ดใหม่แล้ว เฮ็ดใหม่แล้ว นะได้มาใส่แล้วไอ้โคงเอาผ้าดำมาปิดหม่องนี้นะ
ก็จ้าง สร้าง
ทั้งสองข้าง
จ้าง
มื้ออื่นก็ไปกลับขึ้นไปมหาสารคามครับช่วงนี้ก็ถือว่าเดินทางบ่ไกล นะครับคันแม่นเดินทางไกลคือแต่ก่อนเนี่ยโอ้คือสิจ่ายค่าน้ำมันหลายเนาะช่วงบางปะกงมาสารคามสารคามชัยภูมิชัยภูมิอุบล
เดือนสี่เฮาเต็มเบิดแล้วบ่
มันมีเดือนมีนาบ้างหลายอยู่เด้บาง4 3 4 5 มื้ออยู่ เอาเนี้ย คนหลายก็ดอกซองดาวแหมซองดาวปี
แม่น คนหลายเด้เราเขาเจ้าบ่เคยเจอหมอลำใหญ่เด้วัด
เออครับ
ที่เอาบอยไปตอนแรกน่ะ
ครับ
บ่เคยเจอหมอลำใหญ่โอ้แน่นเอียดเลย
อำเภอซองดาวแม่นคนแน่น
1 2 3นี่นะบอย
ใคร
แต่ว่าบุญเดือนสี่เขาเจ้ายังบ่
มีนา
สิ้นเดือนนี่แม่น1 2 3บาง
1 2 3แม่นครับบาง ปีกากับพอดีเขาเกี่ยวเขา
ต้องดาว เวทีสวยขึ้นเยอะเลยน้องนี่
ครับ
อำเภอสองดาว
อันนี้ก็ผมก็ใส่ของเก่า มาอันนั้นก่อนมาทาสีใหม่
ก็ใส่ไอ้จอเข้าไปไลฟ์เนาะ
แม่นครับใส่เพิ่มจอ LED ไปจริงๆจอเขามีอยู่แล้วเด้ไอ้ ปีกายมันฉากมันบ่มีหม่องใส่ซื่อ
จากมันหลาย
จอมีตั้งแต่ปีที่ 2ก็
จากหลายปีกายเนี่ย
คือได้เก็บไว้บ้านซื่อๆก็เลยหาแบบช่องให้ใส่ พี่น้องเป็นหลังเวทีครับ ไปหลังเวทีเนาะ ก็บ่มีหยังครับ คือเก่าเหมือนเดิมพาพี่น้องเลาะ เบิ่งบรรยากาศนะครับหัวค่ำหน้าเวทีหลังเวที นะครับก็มีแค่นี้ล่ะนะครับ <laughs> แม่สวัสดีครับ <laughs> กำลังย่างไลฟ์สดอยู่ <laughs> อันนี้เป็นแม่บุญธรรมบอยสิริชัยนะครับ <laughs> มา เมื่อนี้ไปแวะบ้านมาฮอดที่แรกบอกว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวไปโทรบอกแม่มาห้ามอยู่เพราะว่ารถมันออกบ่ได้รถคันเขาค่ำกับเขาบ่ได้อีกแม่นครับ กันนอนพักกันนอนอยู่นี่แหละ เดี๋ยวย่างรอกัน ฮะ ไล่สด ออกได้ไล่สดแล้ว มาอุดรพี่น้องอุดรมักเตยครับ ไปเขตใดพี่น้องมักแบบใด ฟ้าวบอกครับเดี๋ยวจัดให้ มักแบบใดเอาแบบนั้น นะครับมาอุดรธานีนี่ ม่วนแต่หัวค่ำเลยแม่นบ่หมอลำเขากับม่วนในใจแม่นบ่
มันค่ะกลับมาอุดรมัน
<laughs> ไป
ตามหมู่บ้านเลยค่ะ
<laughs>